สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ วันที่อาทิตย์ที่ 9 นะคะ เดือน 3 นะคะ 9 มีนา 2568 นะคะ วันอาทิตย์ ซึ่งเพื่อนๆคะอาจจะได้ยินเสียงเพลงหน่อยเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลงานบุญนะคะ บางคนก็ไปวัดไปทำบุญไปฟังนะคะ ฟังธรรม แต่ว่าส่วนหน่อยก็คือ สวดมนต์อยู่ที่บ้านค่ะ จะเป็นพวกที่ชอบ <laughs> อยู่นะคะ สงบสงบอยู่ที่บ้านนะคะ หรืออีกในหนึ่งก็อาจจะเป็นคนที่ introvert นะคะ แต่ <laughs> ไม่หรอกจริงๆแล้วเนาะทุกคนการที่เราเนี่ยได้ไปพบไปเจอสังคมในการทำงานของในแต่ละวันเราได้พบได้เจอผู้คนมากมายแล้ว เพราะฉะนั้นวันหยุดเราก็อยากที่จะมีเวลานะคะในการที่จะนะคะอยู่กับตัวเองหรือว่าได้ทำกิจกรรมอะไรที่ตัวเองรักอย่างเช่นการเปิดไพ่นะคะฮิวใจด้วยไพ่ยิปซีอันนี้ออกมาให้นะคะ แล้ววันนี้นะคะหน่อยจะถามในใจหน่อยระลึกถามแล้วแหละว่า การสวดมนต์เจริญภาวนานะคะ การสวดมนต์ปฏิบัตินะคะ ในศาสนาของทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยนะคะ จะได้ผลดีจริงหรือไม่ เพราะบางคนบอกว่าสวดไปทำไม สวดแล้วก็ไม่ได้อะไร เอาเป็นว่ามันเป็นความเชื่อนะคะ ทุกคน ทุกสิ่งอย่างคือความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ ซึ่งไพ่ใบนี้ก็ตกมาแล้วนะคะ แล้วหน่อยก็จะสับไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็หน่อยจะขอแค่ วันนี้ทำไม่เยอะเนาะ เอา 5 ใบแล้วกัน 5 ใบเหมือนเดิมนะคะ ใบสวดมนต์แล้วมันดีจริงเหรอ ใบที่ 1ธาตุไม้สมบูรณ์ เป๊ะเลยค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะการสวดมนต์เจริญภาวนามันคือการชะล้างนะคะ สิ่งที่อย่าบอกว่าเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเลย เอาเป็นว่าสิ่งที่มองเห็นที่เราสัมผัสได้จากการสวดมนต์เจริญภาวนาเลย คือเรามีความจดจ่อ มีสมาธิในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ ใครเป็นยังไงมาเล่าให้ฟังบ้าง แต่สำหรับหน่อยเนี่ย การสวดมนต์ทำให้จากที่เมื่อก่อนเป็นคนที่ใจร้อนมากๆ ไม่กลัวใครนะคะ เถียง ใครทำอะไรมาให้ถ้ารู้สึกไม่พอใจหรือไม่ชอบปุ๊บ จะไฟท์ทันที จะตอบโต้ทันที ไม่มีการคิดพินิจพิจารณาที่จะคิดกลั่นกรองคำพูด หรือว่าไม่กลัวว่าเขาเป็นใครนะคะ คือประมาณว่าดีมาดีกลับแบบร้ายมาเท่าไหร่ก็ร้ายกลับอย่างเงี้ยนะคะ และอีกสิ่งหนึ่งเลยที่หน่อยมีความเชื่อเลยก็คืออย่างที่เขาบอกกันนะคะ ว่าการสวดมนต์เจริญภาวนาเนี่ยนะคะ เป็นการที่เราสามารถที่จะอุทิศนะคะ บุญกุศลนะคะ ให้ทั้งเทพเทวดาประจำตัว แล้วที่สำคัญก็คือ เป็นหนทาง อุ้ยพูดแล้วขนลุก เป็นหนทางที่ทำให้เจ้ากรรมนายเวรได้รับ มากที่สุดเลยนะคะ อันนี้หน่อยฟังมานะ แต่หน่อยก็มีความรู้สึกว่าน่าจะจริง เอาเป็นว่าน่าจะดีกว่าเนาะ เพราะบางเรื่องหน่อยไม่อยากการันตีด้วยสิ่งที่บางทีคนก็จะบอกว่า มันพิสูจน์ไม่ได้นะคะ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวหน่อยมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่า การที่หน่อยสวดมนต์เจริญภาวนาเนี่ยนะคะ แล้วก็การทำนะคะ ภายในให้รู้สึกสะอาดเหมือนกับมันคือการขัดเกลาอะทุกคน เอาเป็นว่านะคะ คลิปนี้หน่อยอาจจะมาเมาท์มอยด้วย แล้วก็พูดในเรื่องของประสบการณ์โดยตรงของหน่อยนะคะ ซึ่ง มันอาจจะมีผลทำให้นะคะ บางคนอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะคะ ก็ใครที่ฟังไว้แล้วถ้าสมมติว่าเป็นประโยชน์ก็ฟังต่อ ถ้าไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่เป็นไรนะคะ เลื่อนผ่านได้ แต่สำหรับหน่อยน่ะ ธาตุไม้สมบูรณ์ หน่อยรู้สึกว่าหน่อยเนี่ยมีความเอาอย่างนี้นะคะ เอาเป็นว่าการสวดมนต์เจริญภาวนาเนี่ยนะคะ โดยอ้างอิงเอาเราเนี่ยแหละเป็นตัวพิสูจน์ เราทำให้ภายในจิตใจเราร่มเย็นนะคะ มีรากฐานที่มั่นคงขึ้น มีอารมณ์ที่มั่นคงขึ้น มีอารมณ์ที่เย็นขึ้น มีการคิดนะคะ ไต่ตองนะคะ หาเหตุผลนะคะ เจอความทุกข์ เจอเรื่องที่เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจเนี่ย เราจะย้อนกลับมาก่อนเลยว่าเหตุเกิดจากอะไรนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีต้นเหตุมาจากอะไร เราจะไม่เป็นคนผีผามนะคะ ทุกคนลองสังเกตดูต้นไม้ต้นนี้นะคะ ธาตุไม้สมบูรณ์ในไพ่ใบนี้นะคะ กับคำถามที่ว่าสวดมนต์ไปแล้วได้อะไรนะคะ สิ่งที่ได้เลยคือความเย็นจากภายใน ความอุดมสมบูรณ์ ความรู้สึกมั่นใจ ความรู้สึก มั่นคงนะคะ ต้นไม้ต้นนี้นะคะ การที่จะเติบโตมาได้ขนาดนี้แน่นอนว่ารากฐานเขามั่นคงแน่นอน การที่เป็นคนที่มีฐานบุญที่มากพอ การเป็นคนที่สะสมบุญนะคะ สะสมบารมีนะคะ วันหนึ่งคุณจะกลายเป็นคนที่ทั้งทำให้ตัวเองร่มเย็นไม่พอ ยังสามารถแผ่กระจาย เขาเรียกว่าออร่านะคะ บุญบารมีนะคะ คุณเชื่อเรื่องของสิ่งนี้ไหมนะคะ การที่เราสวดมนต์เจริญภาวนาปฏิบัติดีคิดดีทำดี เมื่อบุญเราถึงพร้อมแล้ว เรามีบุญที่ล้นแล้ว เราสามารถที่จะเผื่อแผ่ไปให้คนรอบข้างได้นะคะ อย่างหน่อยเนี่ยสวดมนต์นะคะ หน่อยเป็นคนเดียวที่สวดมนต์ในบ้าน ซึ่งนานๆทีนะคะ จะมีสมาชิกนะคะ ในครอบครัวเนี่ยสวดบ้าง แต่ว่าหน่อยจะเป็นคนที่สวดประจำนะคะ เพราะฉะนั้นหน่อยก็สามารถที่จะนะคะ เผื่อนะคะ บุญกุศลให้กับเทพเทวดาประจำตัวนะคะ ให้กับคนในครอบครัวได้นะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกแล้วนะ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยหน่อยรับรู้ได้ว่าสิ่งที่หน่อยทำเนี่ยนะคะ ทำให้ทั้งตัวเองนะคะ แล้วก็คนในครอบครัวของเราเนี่ยนะคะ มีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ เพราะว่าบางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้เนาะตัวเอง แต่เอาเป็นว่าการที่เราจะสามารถแผ่กิ่งก้านสาขานะคะ แผ่กระจายความอุดมสมบูรณ์ความร่มเย็นไปให้คนอื่นได้ อันดับแรกเลยคือการสวดมนต์แล้วทำให้เรามีความมั่นคงในอารมณ์ มั่นคงใน ชีวิตนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นคนที่เย็นลงได้ ใบที่สองมา เสน่ห์ทางวาจา หากใครรู้จักหน่อยมาก่อนหน้านี้นะคะ คุณจะรู้เลยว่าหน่อยเป็นคนที่ไม่พูดกับคนแปลกหน้า หรือเป็นคนไม่ชอบพูด มีโลกส่วนตัวสูงมาก เป็นคนที่หน้าแบบหน้าดุ ไม่มีปฏิสัมพันธ์ คือเอาง่ายๆ คือเดินไปไหนมีแต่คนไม่ชอบ ไม่ชอบหน้านะคะ แล้วก็เป็นคนที่พูดอะไรพูดตรงๆอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ทุกคนดูสิ ใครจะไปคิดนะคะ ถ้าเป็นเพื่อนเก่าจะรู้ว่าใครจะไปคิดว่าหน่อยจะกลายเป็นคนที่มาออกกล้องได้นะคะ ทุกคนต้องไม่เชื่อแน่เลยคนที่รู้จักกับหน่อยมานะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรานะคะสวดมนต์เจริญภาวนา การที่เราเปล่งวาจาออกมา การที่เราคิดดีทำดี เพราะหน่อยเชื่อว่า 100% คนที่สวดมนต์เจริญภาวนาคือคนที่เขาคิดดีทำดีนะคะ มีเจตนาที่ดี เพราะฉะนั้นการที่เราเปล่งวาจาออกไป มันก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่เราเปล่งสิ่งดีๆออกไป การที่เขาบอกว่าเป็นคนที่พูดดี การที่คนเป็นคนที่มีวาจาที่ พูดแล้วไม่เป็นพิษหรือว่าไม่กระทบพูดแล้วมีผลดีกับคนรอบข้างอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะเกิดเสน่ห์ทางวาจานะคะ ไม่ต้องไปทำพิธีอะไรที่ไหน การที่ทำให้ตัวเองเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางวาจา มีเมตตามหานิยมนะคะ คุณได้ยินคำนี้ไหมคะ ออร่านะคะ จากภายในนะคะ มันจะเปล่งประกายออกสู่ภายนอก ไม่ใช่แค่เสน่ห์ทางวาจา บางครั้งอาจจะกลายเป็นคนที่มีคำพูดศักดิ์สิทธิ์นะคะ พูดอะไรก็จะได้อย่างนั้น แต่ทุกอย่างมันไม่เกินกรรมนะคะทุกคน อย่าพูดประมาณว่า เดี๋ยวงวดต่อไปฉันจะเป็นคนถูกล็อต24 ล้านอย่างเงี้ย ซึ่งในชีวิตจริงคุณซื้อแค่1-2 ใบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอาเป็นว่านะคะ ใครนะคะที่เชื่อเรื่องการสวดมนต์เจริญภาวนาแล้วทำให้ภายในของเราเนี่ยนะคะ เป็นคนที่มีออร่า มีเสน่ห์ทางวาจาเนี่ยนะคะ มาเล่าให้ฟังกันได้ อันที่3ที่หน่อยบอกเลยการสวดมนต์เจริญภาวนานะคะ การสวดมนต์แล้วมันได้อะไรนะคะ เป็นวิธีที่เราสามารถที่จะทำให้เจ้ากรรมนายเวรขออโหสิกรรม ผ่อนหนักให้เป็นเบา จากร้ายให้กลายเป็นดีนะคะ เขาเรียกว่าการที่เราเติมน้ำลงไปในตุ่มที่มันมีเกลือจำนวนมากนะคะ มันไม่สามารถที่จะทำให้เกลือหมดความเค็มได้ภายในเวลารวดเร็วหรอกทุกคน มันต้องมีการเจือจาง มีการชะล้างนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างใกล้หมดเวลาแล้วหน่อยอัดไว้ตั้งไว้10นาทีอ่ะอีกใบที่3คู่ยักษ์ อันนี้ในลักษณะที่บางทีเนี่ยการที่เราได้พบเจอคนที่มีนะคะพลังงาน energy ที่ น่ากลัวหรือว่าเป็นพลังงานที่มีพลังงานที่ไปในทางที่อาจจะในทางลบอย่างเงี้ยนะคะ มันก็อาจจะทำให้เรานะคะ ได้ถอยออกมานะคะ เขาเรียกว่าการมีสติในการที่จะยับยั้งความโมโหโทโสนะคะ เจอคนที่อารมณ์ร้อนเราก็สามารถที่จะถอยออกมาได้ หรือสามารถที่จะมีวิธีในการจัดการนะคะ ในการพูดคุยในการที่จะไม่ทำให้เกิดการปะทะมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญก็คือช่วงสำคัญนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีจังหวะเวลาของมันค่ะทุกคน หน่อยเชื่อแน่ว่าคนที่หันมาปฏิบัติหันมาคิดดีทำดีปฏิบัติดีเนี่ยนะคะ คงได้เคยพบเจอเรื่องที่เป็นปาฏิหาริย์หรือความสบายใจหรือสิ่งดีๆมาแล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะไม่มาเชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ทุกวันนี้แน่นอน เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ โอเคค่ะ หน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จะเกินเวลาแล้ว ต้องเร่ง2ใบสุดท้ายนะคะ